อาจารย์ครับตอนนี้ทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันและก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลเลือกไปจังหวัดเชียงใหม่พร้อมๆกันทั้งสามคนแบบนี้ทิศทางทางการเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมผมคิดว่าตอนแรกนะครับตอนที่ตอนที่ได้ข่าวนะครับแล้วเราจับนะครับกระแสในพื้นที่เราก็คิดว่าการมาของนะครับอดีตนายกทักษิณเนี่ยจะมาแบบเงียบๆนะครับแต่ปรากฏว่านะครับโอ้กลายเป็นว่านะครับไม่เงียบนะครับแล้วก็เราก็เห็นได้ชัดว่านะครับทางคุณทักษิณเนี่ยยังมีบารมีสูงมากนะครับดูจากนักการเมืองที่ขอเข้าพบดูจากนะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับแล้วก็เพื่อนฝูงต่างๆที่ยังให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับก็เห็นได้ชัดว่านะครับเป็นการมาที่นะครับที่เหมือนกับประกาศไกลๆนะครับว่านะครับพื้นที่นี้คือพื้นที่ที่เป็นนะครับพื้นที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคไทยรักไทยเดิม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมแล้วพอเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าถ้า
อืมอ่ะครับ
พรรคก้าวไกลก็รู้สึกว่าเราจะอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วตัดสินใจการลงมาในวันนี้เช่นเดียวกัน อาจารย์มองว่าจริง ๆ แล้วการลงพื้นที่ของคุณทักษิณจะเป็นการสร้างความได้เปรียบทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงที่ก่อนหน้านี้อาจจะแบ่งออกเป็นหลายเฉดสี กลับมาเป็นสีแดงเข้มเหมือนเดิมได้ไหมคะ หรือว่าพรรคก้าวไกลยังคงจะได้ใจของคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่คะ
ผมคิดว่าผลการเลือกตั้งค่อนข้างจะชัดนะครับว่าว่าการเลือกตั้งในระดับชาติที่เพิ่งผ่านไปเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผม ครับกระแสความนิยมของก้าวไกลเนี่ยสูงมากแล้วก็นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปจากที่ผ่านมาเลยก็คือว่านะครับตัวของพรรคนะครับเพื่อไทยเนี่ยไม่สามารถจะผูกขาดนะครับความสำเร็จในการเลือกตั้งระดับชาติที่เชียงใหม่ได้อีกแต่เราต้องไม่ลืมว่าการเลือกตั้งมันมีสองระดับนะครับมันมี
ค่ะ
ครับ
ทั้งระดับชาติและมีแต่ ท้องถิ่น ในระดับท้องถิ่นเรายังเรายังพบว่านะครับความนิยมในในผู้สมัครของก้าวไกลนะครับคือผมสังเกตจากการเลือกตั้งซ่อมที่เกิดขึ้นหลังที่กระแสก้าวไกลพุ่งขึ้นสูงเนี่ยปรากฏว่าผลการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยยังมาออกมาในทิศทางที่ก้าวไกลยังไม่ประสบสำเร็จ นะครับทั้งระดับของอบจนะฮะและรวมถึงระดับนะครับของเทศบาลนะครับก็เห็นได้ชัดว่าตอนนี้มันเหมือนการเมืองคู่ขนานนะครับระดับชาติเนี่ยเป็นของก้าวไกลนะครับขณะที่ระดับท้องถิ่นเพื่อไทยยังคงนะครับรักษานะครับพื้นที่เดิมๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่านะครับมันจะมีการเลือกตั้งอบจในปีหน้านะครับอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นนะครับสงครามตัวแทนในการประลองนะครับว่าว่าความนิยมของก้าวไกลเนี่ยที่เคยพุ่งขึ้นสูงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันจะมันจะสามารถนะครับต่อเนื่องมาถึงกระแสของการเลือกตั้งท้องถิ่นได้ไหมซึ่งไม่ใช่มีแค่อบจนะมันจะตามมาด้วยเทศบาลตามมาด้วยอบตนะครับผม
ครับอาจารย์มันมีคำพูดหนึ่งของนายทักษิณชินวัตรที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บอกว่าตอนนี้เชียงใหม่ยังเหมือนเดิมทีนี้ถ้าเราถอดรหัสคำพูดนี้หลายคนก็บอกว่าทักษิณกำลังอาจจะบอกไปในๆว่าตอนนี้เชียงใหม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งนายกอบจในต้นปีหน้าอย่างที่อาจารย์บอกไปทีนี้ถ้าเราเทียบเป็นคะแนนอาจารย์มองว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลตอนนี้ใครนำหรือว่าคู่ขนานกันไปยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าต้องต้องยอมรับก่อนนะครับว่าว่าในการเลือกตั้งระดับชาติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับมี มีข้อจำกัดในการอธิบายหลายอย่างซึ่งมันกลายเป็นผลด้านกลับนะครับที่ทำให้นะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับ voter เดิมซึ่งเคยนะครับเคย นะครับให้ความไว้วางใจทางพรรคเพื่อไทยตลอดเปลี่ยนใจไปไปนะครับสนับสนุนพรรคก้าวไกลแล้วก็ทำให้พรรคก้าวไกลชนะซึ่งซึ่งเดิมเนี่ยผมมีสมมติฐานว่าในพื้นที่ในในเมืองเนี่ยนะครับที่มีความเจริญคนไม่ได้ค่อยผูกพันกับเครือข่ายของนักการเมืองนะครับซึ่งปรากฏว่าเนี่ยนะครับก้าวไกลกลับไปชนะในพื้นที่ซึ่งผมมองว่าโอกาสที่ก้าวไกลจะชนะเนี่ยมันเป็นไปได้ในพื้นที่เขตเมือง
ครับ
ค่ะ
นะครับที่คนไม่ได้ค่อยมีความผูกพันกับนักการเมืองในเชิงส่วนบุคคลนะครับแต่ปรากฏว่ารอบนี้ก้าวไกลไปชนะในพื้นที่ชนบทหลายๆที่นะครับทั้งชานเมืองและชนบทไกลๆอย่างเช่น ที่เชียงดาวอย่างเงี้ยที่ฝางอย่างเงี้ยทางตอนเหนือของจังหวัดอย่างเงี้ยก็ไปชนะได้ นะครับรวมถึงชานเมืองนี่ก็เป็นของก้าวไกลหมดดังนั้นอันนี้ก็ค่อนข้างชัดว่ากระแสความนิยมไม่ว่าจะเมืองหรือว่าในพื้นที่ชนบทรอบนอกเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ปัญหาของก้าวของของเพื่อไทยเองที่ทำให้นะครับคะแนนความนิยมมันตกเนี่ยผมคิดคิดว่ามันเกี่ยวกับความชัดเจนเรื่องของการเข้าร่วมรัฐบาลนะครับว่าจะ
ค่ะ
ครับ
ดึงพรรค รัฐบาลเดิมเข้าร่วมหรือไม่นะครับกับอีกประเด็นหนึ่งคือความชัดเจนว่าตกลงแล้วถ้าเลือกเพื่อไทยไปจะได้ใครเป็นนายกนะครับซึ่งเพื่อไทยไม่ได้ชัดว่าจะเป็นคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแต่ว่ากระแสในช่วงท้ายเหมือนกับว่าค่อนข้างจะไปทางคุณเศรษฐา
ค่ะ
นะครับก็ทำให้คนเขาผูกพันกับทั้งนะครับคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณนะครับที่ยึดติดกับทางนะครับความตระกูลชินวัตรเนี่ยเขาก็เลยนะครับพอไม่ได้คนในในตระกูลมาเป็นแคนดิเดตนายกให้เนี่ยก็เปลี่ยนใจนะครับคนพิธาเนี่ยก้าวไกลนี่ชัดเจนว่ามีคุณพิธาคนเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็เลยเปลี่ยนนะครับกระแสมันก็เลยเปลี่ยน
ครับ อืม
พรรคก้าวไกลอันนี้ก็ปัจจัยหนึ่งแต่ว่ามันมีปัจจัยร่วมหลายๆอย่างนะครับเรื่องนโยบายที่ทาง อาจจะคล้ายกันแต่ว่าก้าวไกลเนี่ยเขาเขาจะนะครับเขาจะค่อนข้างจะ นะครับแรงกว่านะครับหรือว่ามีมีลักษณะที่นะครับชัดเจนกว่าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อาจารย์คะสุดท้ายอาจารย์มองว่าระยะสั้นหรือระยะยาวที่จะมาวัดการเมืองโดยเฉพาะทั้งการเมืองระดับท้องถิ่นที่จะมีช่วงต้นปีหน้ากับการเมืองระดับชาติที่อาจจะมีการเลือกตั้งอีกสามปีข้างหน้าเราจะวัดกันยังไงแล้วนักการเมืองโดยเฉพาะเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเขาจะปรับเกมปรับกลยุทธ์ยังไงให้ได้ใจคนที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะ
ผมคิดว่ากรณีของการเมืองท้องถิ่นเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าว่าด้วยเงื่อนไขด้วยนะครับการอำนวยความสะดวกด้วยปัจจัยเนี่ยนะครับรวมถึงความสนใจของของผู้คนด้วยโดยเฉพาะยิ่ง New Generation เนี่ยนะครับที่เราเรียกว่าคนรุ่นใหม่
ค่ะ
นะครับการเมืองท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดกับคนที่อยู่ในพื้นที่
อืม
นะครับดังนั้นเยาวชนคนที่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่นชนชั้นกลางพอถึงเวลาเขาไม่กลับมาเลือก นะครับดังนั้นคะแนนที่วัดกันมันจะเป็นคะแนนพื้นที่ นะครับซึ่งอย่างน้อยเนี่ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยคนในพื้นที่มักจะยึดติดกับคนที่มีลักษณะของการทำงานดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดเนาะซึ่งผมคิดว่า character แบบนี้อาจจะหาไม่ได้จากผู้สมัครก้าวไกล นะครับส่วนใหญ่
อืมค่ะ
ดังนั้นจากท้องถิ่นผมยังขอพยากรณ์ว่าน่าจะเป็น นะครับเพื่อไทยที่ได้เปรียบในสนามการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า นะครับทีนี้ทีนี้พอมาการเลือกตั้งแบบชาติผมคิดว่านะครับตอนนี้มันคือมันก็คือการฟื้นคืนความนิยมของคนที่เคยรักและศรัทธานะครับทางอดีตนายกทักษิณนะครับซึ่งอาจจะประทับใจจากนโยบายประชานิยมในตอนนั้นหรือว่าโครงการสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ หลายสถานที่ที่คุณทักษิณเลือกไปเยือนนะครับผม ก็ยึดโยงกับนโยบายที่เป็นผลจากรัฐบาลทักษิณตั้งแต่สมัยปี สี่สี่สี่แปด นะครับคลองแม่ข่าไม่ใช่นะครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็ใช่ไนท์ซาฟารีก็ใช่
ครับ ครับ
นะครับมันทำให้นะครับคนเนี่ยได้นึกถึงนะครับคุณูปการที่คุณทักษิณได้เคยทำให้แก่แก่การพัฒนานะครับเชียงใหม่และภาคเหนือในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับทีนี้มันก็ต้องย้อนกลับมาว่าณขณะนี้นะครับรัฐบาลก็
ค่ะ
อืม
มาเป็นรัฐบาลที่นะครับเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้ง
อืม
รัฐบาลเพื่อไทยจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาคืนผ่านผลงานได้หรือไม่เพราะว่าแน่นอนมีคนจำนวนหนึ่งเขาก็รู้สึกผิดหวังนะครับที่ทางเพื่อไทยเนี่ยไปนะครับไปร่วมรัฐบาลโดยที่ละทิ้งทางก้าวไกลนะครับตรงนี้เองวิธีการเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมามันก็ต้องแลกด้วยผลงาน
ครับ
ทีนี้เราก็อย่างที่ทราบนะด้วยความเป็นรัฐบาลผสมซึ่งไม่ได้มีอำนาจเต็มสมัยรัฐบาลคุณทักษิณตอนปีสี่แปด
ค่ะ
ครับ
นะครับจะทำอะไรได้มากนักนะครับถ้าทำได้ก็อาจจะมีโอกาสที่พลิกฟื้นนะครับอาจจะยึดกับเชียงใหม่กลับคืนมาจากก้าวไกลก็ได้แต่ว่าถ้าทำไม่ได้มันอาจจะกลายเป็นว่าก้าวไกลต่างหากที่จะนะครับขยายพื้นที่หรือได้ที่นั่งเพิ่มในการเลือกตั้งใหญ่ที่มันจะมาถึงในร้อยสามสิบปีข้างหน้า
ครับ เบื้องต้นขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐกร วิทิตานนท์นะครับนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ